สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะ Pia nuch Channel ค่ะ แหมมีผู้คุมงานพร้อม เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ ลองทายกันดูสิคะว่าที่ลุงเปียถืออยู่เนี่ยว่าเราทำอะไรกันนะคะ นี่ค่ะลุงเปีย ลุงเปีย
ฮัลโหล
เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองทายดูนะคะ ว่าลุงเปียคิดที่จะทำอะไรอีกค่ะ
หรือไม่ต้องเดี๋ยว
อ๋อ รู้แล้วค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ลุงเปียหัว create น่าดูค่ะ ลุงเปียทำที่ใส่ข้าวให้ไก่ค่ะ
นี่ออกแล้วเห็นไหม เห็นไหม
ใส่ข้าวให้ไก่ให้เต็มถังนี้นะคะ ไก่ก็จะกินได้ประมาณเกือบประมาณสองเดือนค่ะ เพราะว่าป้านุชกับลุงเปียจะไป holiday นะคะ ลุงเปียก็เลยคิดวิธีการทำยังไงคะว่าจะเอาข้าวให้ไก่กินได้นานๆ รู้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ
นี่
สุดยอดเยี่ยมค่ะ
พอพอมันฉีกข้าวนี้หมดมันก็ไหลลงถูกไหม
ใช่ใช่พอมันจิกเสร็จใช่ไหมคะ เราไม่ต้องซื้อค่ะ ลุงเปียคิดเองทำเองค่ะ
ตังตังไม่ซื้อ
ค่ะ
พอหมดนี่มันก็ไหลมาเอง
ใช่ถูกต้องค่ะ creator ค่ะ
พอไก่แม่ก็บอกพอไก่มันฉีกนี่หมดมันก็ค่อยๆไหลลงไปนะ
ค่ะ ใช่ พอไก่พอในถาดนี้หมดใช่ไหมคะ ข้าวที่อยู่ในถังก็จะค่อยๆไหลลงไป มีคู่คุมงานมาคุมพร้อมเลย คิกกี้คงสงสัยว่าคืออะไร
แต่ จะทำรูเดียวไม่ทำหลายรูเพราะว่าเวลาเราใส่ในนี้แล้ว ข้าวมันจะเต็มถังนี้ถูกไหมอ่ะ ข้าวมันจะเต็มถัง ก็โอเคไม่ต้องไปซื้อ
ใช่ค่ะ เราทำจากวัสดุเหลือใช้ของเราค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ที่ให้ข้าวไก่ ที่ให้ข้าวปลาไก่ ที่ลุงเปียคิดทำวันนั้นไงคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไปให้ไก่ข้างในแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ลุงเปีย เอาของเหลือใช้มาทำค่ะ ยังไงคะ นี่มีท่อให้ข้าวลงมา เตรียมพร้อมสำหรับ holiday ค่ะ
ไม่ต้องซื้ออ๋อยังไม่มีฝาอ๋อไม่ต้องมือนะเพราะว่ามันมีหลังคาใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องเอาฝาปิด เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาฝาปิด
ฮะ
นี่ไงเอาฝานี้ปิดไปก่อน
เออใช่
ค่ะ ตอนนี้ลุงเปียกำลังนำที่ลุงเปียทำไว้นะคะ ดูสิคะ แล้วก็เอาข้าวเทใส่ลงไปได้เลย เสร็จสมบูรณ์ค่ะ
กินได้กี่เดือน
กินได้นะ น่าจะสามเดือนได้มั้ง
ถ้าเราไปฮอดี
ใช่
ออกไหมดูดิ
ออกค่ะออก นี่ไงออกแล้ว โดยที่เราไม่ต้องเสียสตังค์ ใช้จากวัสดุเหลือใช้
ออกไหมพอมันกินหมดมันก็ออกใช่ไหม
ดูนะอ๋อ ใช่ได้ไง
หรือว่าต่ำเกิน
โดยลุงเปียนี่ค่ะแขวน <coughs> แขวนก่อนนี้นะคะเมื่อกี้ไก่ออกแล้ววิ่งไล่จับกันเหนื่อยเลยค่ะ
อาจจะต่ำเกิน